โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวโมนิโมนินะ เป็นรูปกระต่ายที่เราซื้อมาจากที่โรงเรียนนะ นี่นะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่ม ซื้อมาจากที่โรงเรียนแล้วเราก็เล่นไปแล้วแหละนะ เราซื้อมายี่สิบห้าบาทนะ ก็ซื้อมา นี่นะ ตัวขาวน่ารักมากเลย เราซื้อมาแล้วเราก็เล่นหน่อยนะ มันก็เลยดำ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ก็ไม่โฟกัส โฟกัสสิ โอเค โฟกัสอยู่นะ ก็นี่นะ เป็นรูปกระต่ายนะ หูแหว่ง มันตรงนี้มันแหว่ง สีมันหายไปนะ โอเคนะคะที่ตัดไปตอนเมื่อกี้นะคะ เพราะว่า เอิม เพราะว่านี่นะคะ เพราะว่าไอ้นี่ <laughs> มีคนเข้ามาก็เลยตัดไปก่อนเลยนะ นี่หูมันก็แหว่งแบบนี้นะ ตัวมันก็ดำๆ หางมันแหว่งด้วยนะ หางมันแหว่งอยู่แล้วนะ แล้วก็หูแหว่ง ตรงนี้ หูแหว่ง ตัวก็ดำๆนะ ยืดได้ด้วยนะ นี่ยืดได้ กลิ่นเนาะ กลิ่น กลิ่นยางๆนะ นิ่มๆนะ เหนียวๆหน่อยนึง แต่ถ้ามันดำนี่มันสามารถทำความสะอาดได้นะ ก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็รอให้แห้งนะ มันก็จะเหนียวๆเหมือนเดิม แล้วก็ตากแดดมันก็จะมีแสง เอ้ย มันก็จะเปลี่ยนสีด้วย เห็นเพื่อนบอก เห็นมะปางบอกนะคะ คนที่ทำช่องมะปางมาแล้วนะ ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ โอเคนะ แล้วก็มีช่องเรานะคะ นี่นะเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจนะ นี่นะ ก็เป็นแพ็กเกจเลย เป็นกระดาษ แล้วก็มีเป็นกล่องเล็กๆใส่โมนิโมนิได้นะ นี่นะ ใส่ได้พอดีเลย นี่นะ เราจะเอาไปทัศนศึกษาด้วยนะที่ ที่อะไรนะ โอเคนะ เราก็จำไม่ได้นะ ที่หยุดไปเมื่อกี้ก็คือไปคิดก่อนแล้วก็มาบอก แต่เราก็จำไม่ได้นะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายนะ อาจจะทำคลิปได้ไม่กี่วินะคะ แค่สองนาทียี่สิบห้าวิเองนะ ก็โอเควันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ คอมเมนต์มาเยอะๆ อยากให้ทำอะไรอีกนะ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้หมดเลย บ๊ายบาย